ขอพิกัด power bank magsafe หน่อยได้เลยครับ อันนี้เป็น power bank แบบ magsafe นะครับ ขนาด หมื่น มิลลิแอมนะ ชาร์จไร้สายเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์เลยนะครับ ขนาดเล็กเท่าฝ่ามือนะ พกพาสะดวกด้วย อันนี้เป็นทางด้านในนะ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้าง อันนี้เป็นรูชาร์จแบตแบบ Type C เขามีแถมสายชาร์จ Type C ให้ด้วยนะครับ แล้วก็แถมเคสใส่แม่เหล็กให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จแบตกับ iPhone สิบห้า Pro Max ให้ดูนะครับ แปะเข้าไป อ่า มีเอฟเฟกต์หน้าจอสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับ แสดงสถานะการใช้แบตเตอรี่นะ ชาร์จแบตได้ต่อเนื่องสัญญาณไม่หลุดนะครับ แล้วก็ดูดติดดีไม่ร่วงด้วยนะ ดูดได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่เคสแม่เหล็กนะครับ เคสอันนี้เป็นแบบใสนะเขามีแถมมาให้เลยนะครับ แปะ power bank เข้าไป นี่ชาร์จแบตเตอรี่เข้าเลยนะ แบตเตอรี่ขนาด หมื่น มิลลิแอมเนี่ยชาร์จได้เหลือๆเลยนะครับ สามารถทำให้เราใช้โทรศัพท์มือถือได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับสำหรับ power bank magsafe รุ่นนี้มีให้เลือก สอง ขนาดนะครับ จะมีขนาด ห้าพัน มิลลิแอมกับ หมื่น มิลลิแอมนะครับ สามารถกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นอะไรอยู่เลือกได้เลยนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลย